มาเจอพี่คนไทยกำลังตกปลาอยู่นะคะ ดูค่ะ ชื่อปลาอะไรนะคะพี่ ปลาบลักใช่ไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์จะพามาเที่ยวกับบรรยากาศสวยๆของสวีเดนนะคะ ในตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ดูค่ะ อันนี้เรือนะคะ แต่ไม่ใช่เรือของสาวบุรีรัมย์ค่ะ เรือของคนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสวยๆกันเลยนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน ที่สวีเดนตอนหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาพบกับบรรยากาศสวยๆของสวีเดนนะคะ ช่วงหน้า ร้อนนะคะ บรรยากาศที่สวยๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะคะ สวีเดนหน้าร้อนจะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยนะคะ
มีคนมาตกปลาด้วยค่ะ ได้ไหมเอ่ย ได้หนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาได้ไหม มาเจอพี่คนไทยกำลังตกปลาอยู่นะคะ ดูค่ะ ชื่อปลาอะไรนะคะพี่
ปลาบรัก
ปลาบลักใช่ไหม
จ้ะบรักกับเมือด
มดอ๋อมดอ๋อปลาบลักกับมด
มันก็เหมือนปลาตะเพียนบ้านเรานั่นแหละตัวใหญ่มันน่ะ
เหมือนปลาตะเพียนเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ พี่แกเพิ่งมาตกนะคะ แต่ก็ เห็นแกบอกบางวันก็ได้เยอะ บางวันได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ได้เป็นถังอ่ะ
อ๋อ
วันไหนมันกินอ่ะได้เป็นถัง
อืม เอาไปทำอะไรคะเนี่ย
ที่ขาย
ขายด้วย โอ้ ช่วงโควิดเนาะ <laughs> ทำได้ทุกอย่าง
พี่ก็ตกอย่างนี้ทุกปีนั่นแหละ
อืม
ทำงานนั่ง
ตากแห้งใช่ไหมคะ
ทั้งทำแห้งทั้งตากทั้งทำสดเขาเพื่อนเขาก็ซื้อไปทำปลาส้มขายเหมือนกัน
อืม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 พี่ขายยังไงคะโลเป็นโล
โลละ 50
โล50ก็ถูกนะ
แต่ปลาแห้งน่ะแพงอยู่
อืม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 
ทำเป็นปลาแดดเดียวนะ
ค่ะ ก็ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อืม ขอบคุณนะคะ
จ้า
ค่ะ ดูปลาอีกที ดูนะคะเพื่อนๆต้นไม้นี้นะคะมีอายุไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะคะกว่าจะได้ขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆเลยค่ะ ไม่รู้จะมีหวยหรือเปล่า ต้นใหญ่มาก นะคะ ดูความเก่าแก่ของมันนะคะ มีหลายต้นมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะส่องหวยก็มาส่องได้นะคะเอาแป้งมาปะ นี่คือบรรยากาศร้านอาหารนะคะ เงียบมากเลยค่ะช่วงนี้ ร้านอาหารคนเยอะแยะเลยค่ะดูค่ะ
ค่ะวันนี้สาวบุรีรัมย์ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวบุรีรัมย์นะคะ เพื่อสาวบุรีรัมย์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายนะคะ พบกับคลิปหน้า อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ